สวัสดีครับ จากโกดังจักรยานโกไบค์ จักรยานราคาน่าถีบนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวจักรยานเสือภูเขา ล้อ 27.5 นะครับ ยี่ห้อนะครับ TrinX ฮะ รุ่น นะครับ รุ่น B1000 ครับ จักรยานคันนี้ดียังไงดีกับใคร จักรยานคันนี้เป็นจักรยานที่สเปคดีมากเลย นะครับ มาดูจุดแรกเลยที่ว่าสเปคดี Deore นะครับ Deore XT นะครับ30 speed ครับนุ่มนวลฮะ ใช้งานง่ายแม่นยำ Deore นี่ค่อนข้างจะแม่นยำเลย นะฮะ เป็นเบรกน้ำมัน นะครับ เบรกน้ำมัน แบบ2 นิ้วอะนะครับ ก็เบรก หัวทิ่มเหมือนกัน เวลาลงเนิน นะครับขี่เร็วๆ เอาอยู่เลยอะตัวนี้นะครับ โช้คนะครับโช้คเป็นล็อกเอาท์ นะครับก็คือ ปรับได้ปรับล็อกเลยเวลาขี่ทางเรียบคุณก็ล็อกไปเลยไม่ให้มันยุบ นะครับ มันจะได้ไม่กินแรงคุณ นะ คือจะอธิบายให้ฟังคือจักรยานเนี่ย เวลาถ้ามันยุบถ้าเกิดคุณอัดแรงเข้าไป นะครับไปทางข้างหน้าเนี่ย ระหว่างแรงที่มันจะเคลื่อนที่ไปข้างหน้าเนี่ยส่วนหนึ่งมันจะลงมาที่โช้ค นะครับ เพราะฉะนั้น แรงที่คุณจะส่งไปเต็มๆเนี่ยมันจะไม่เต็ม นะครับ อันนี้หมายถึงว่าถ้าเกิดคุณขี่ทางเรียบมันนะครับ คุณก็ล็อกมัน นะ แต่ข้อเสียก็คือเวลาช่วงเข้าโค้งอ่ะมันก็จะไม่รับโค้ง มันจะไม่ยุบไงถ้าเกิด คุณปลดโช้คให้มันยุบอ่ะเวลาเข้าโค้งอ่ะ โช้คมันยุบตามทำให้ระยะการเลี้ยวการอะไรมันก็น่าจะ safe กว่านะครับ เฟรมนะครับเฟรมซ่อนสาย เห็นไหมฮะ เฟรมซ่อนสายเก็บงาน นะครับ ก็ซ่อนสายไว้ เฟรม ตางานปราณีตมากเลย รอยเชื่อมนะครับลบรอยเชื่อม เห็นไหมฮะ เนี่ยลบรอยเชื่อม มอง เผินๆนะคล้ายๆกับพวกคาร์บอนนะครับ เฟรมเป็น Italian design เห็นไหมครับ สไตล์ Italian design คืออย่างนี้ จะมีช่องตรงนี้ นะครับฝั่งนึงก็จะเอาเบรกไว้ข้างใน เวลาขี่ก็จะแบบ จะ ค่อนข้างจะปกป้องเบรกอะนะฮะ เวลาโดนกระแทกกับซุงอะไรเงี้ยมันก็จะมีเฟรมคอยกันเบรกเอาไว้ ดูสเปคต่อไปนะครับ ตัวจานหน้า เป็นโปรเวลนะครับ กะโหลกกลวง ในกะโหลกกลวงเห็นไหมครับ กะโหลกกลวงดียังไง ก็คือ มันจะช่วยลดน้ำหนักของจักรยานลงไปนะครับ แล้วก็เรื่องลดความร้อน เวลาที่คุณขี่ไปนานๆ ตัวแกนเนี่ย มันจะสะสมความร้อนนะครับ แล้วก็จะมีผลกับจาระบีที่ถูกอัดอยู่ข้างใน มันก็ทำให้จาระบีเสื่อมเร็ว นะครับ แล้วก็ ชุดจานหลัง เป็น Deore XT นะครับ มีจานมาหลายไซส์เลย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับ จานหลังมี 10 นะครับ จานหน้ามี 3 รวมกันก็คือ 30 สปีด ก็โดยรวม คันนี้เนี่ย Trinx B1000 เป็นจักรยานสเปคดี นะครับ ลองน่าใช้เลย งานเข้าป่านี่เป็นรุ่นใหม่ของปีนี้นะครับ นะโช้คน้ำมัน ไอเบรกน้ำมันนะครับเบรกน้ำมัน Deore XT 30 speed นะครับ เราดูรอบๆอ่ะโช้คมีล็อกเอาท์ปรับได้ จะล็อกหรือไม่ล็อก เฟรมซ่อนสายนะครับ จานหน้ากระโหลกกลวง จานหลัง Deore XT นะครับ เฟรม Italian design ก็ ลอง ดูนะครับ โกดังอยู่บางนาตราดกม20 หรือที่ www.Nateeb.com นะครับ วันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ โชคดี ทุกท่านครับ สวัสดีครับ